อนุ เห็นไหมแต่คนนี้เซ็กซี่ไหมคนนี้คนนี้
เซ็กซี่เลย
เซ็กซี่มากหุ่นเหมือนเด็กแนวกับชบาแก้วช้างก้านกล้วยนะฮะ
ไอเวเดี๋ยวน้องขายไม่ออก
เอาละ
ยกซ้ายมาเฮ้เฮ้ เชิญชวนสัมผัสเลยนะครับบรรยากาศความน่ารักกับสาวสวยโคโยตี้ครับ โยโย โยโย
วันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ โคตี้เราเปลี่ยนกติกานิดนึง แรกรอบละสองร้อยบาทเราเพิ่มเป็นสามร้อยบาทแต่เต้นนานขึ้นอีกนิดหนึ่งฮะ
อ่ะ ครับ
ถือว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์เราร่วมกันทำบุญหมดเลยสวัสดีพี่ออสด้วยนะฮะ ไม่อยากอ้างว้างไปอุดหนุนเบียร์ช้างด้านหน้าได้เลยนะฮะ
ได้เลยครับ
เราจะมีเหมือนคนที่อยู่ข้างเวลานอนนะครับถ้ากินเบียร์ช้างที่นี่
ดาวดาว
เรามาลอง ดาวดาว ขอบคุณไส้ย่างด้วย
ไหนอ่ะนี่ไง
ไม่ใช่เอาเหรอ เดี๋ยวเราแม่เล่นช่วยเลยครับผม
เดี๋ยวแต่ปาร์ตี้นะครับ ให้น้องๆไปเล่นถึงนะครับในชั่วโมงต่อไปครับ ที่เข้ามา
เยอะ เราได้ไปตื้อกันเลยเอ๊ะบ้ามดาวดาวแล้วมาลำวงลำวงดาวดาว
One two one two come on เต้นแนวๆให้ดูหน่อย
อีกสามเพลงอีกสามเพลง เดี๋ยววันนี้ประมาณเอ่อสองทุ่มตรงเปิดงานนะครับผม เอฟ เอ็ม นะครับร้อยเจ็ดจุดสี่ห้านะครับ
Yeah.
จูดได้เลย โอ้แม่เสือน้อย ชอบมากเลยแม่เสือน้อย โอ้ เอียงก่อน
โอ้
วันนี้จะแป๊บแรกใช่ไหม
ไม่ออก
รถเครื่องเสียงมาแต่งจูนสัญญาณเสียงกันเลยนะครับผม
มาปล่อยของกันเลยจากที่รักมา เด็กหนึ่งก็ได้มา
เห็นไหมเนี่ย ครั้งที่สองครับ ทางอันทางอันทางอัน
เสียต้นลูกชิ้นซิ่งนะจัดเต็มนะเสียต้นนะเสิร์ฟน้องด้วยฮะ
ชวดอย่างเดียวชวดอย่างเดียววิ่งแบบพี่ตูน โยไว้ใส่ไว้บ้า เฮ้เฮ้
อภินันท์ ออภินันทนาการจากดีเจนอมครับผม
ใส่กันมาให้สุดตัวเลยครับ
นัมเบอร์หนึ่งสามหกศูนย์ครับผม วันนี้พามาดูรถนะฮะ เสียดายที่ไม่ได้เปิดตอนงานโซนนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับกูเด้อ เอาเหล้ามา ตาตีไปเฮีย อีกสองเพลงครับเดี๋ยวพักเบรกโคตี้นะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ พี่กนกคาแดนนะครับผม อีกหนึ่งทีมงานวันนี้กับทีมงานลพบุรีไฮดรอลิกครับ
Yeah.
อยู่ในชูบุรีแล้วมาจากลพบุรี
สายนี้แหละ
ชอบมาก ลพบุรีเพิ่งไปมาเปิดอาทิตย์ก่อนมามาถึงลพบุรีฮะ
สุดยอดเด็กแนวครับ เฮ้ เยี่ย กับทีมงานโรลไรเดอร์ไทยนะครับ ฮาแดน โคโยตี้มาเด้งพร้อมกันบ้า